สมัยก่อนเรื่องวิชาอาคมหรือเรื่องลึกลับอาถรรพ์ต่างๆชาวบ้านจะได้ยินได้ฟังหรือได้พบเห็นเหมือนเป็นเรื่องปกติก็เลยไม่ค่อยจะพากันรู้สึกแปลกประหลาดพิสดารอะไรแม้แต่ชาวบ้านทั่วๆไปหรือพ้าผู้เคร่งปฏิบัติก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมเช่นกันแต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่ความเกรงกล้าเข้มขังเท่านั้นแม้แต่จนผู้ร้ายเสือป้อนฆ่าก็ยังมีของดีหรือวิชาอาคมติดตัวเพื่อหลบหลีกเอาตัวรอดจากคมดาบคมปืนทั้งจากของเจ้าทรัพย์และเจ้าหน้าที่ และเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดขอนแดงซึ่งเป็นวัดป่าเล็กๆในสมัยนั้นเนื่องจากหมู่บ้านห่างไกลกันดาลจากความเจริญมีพระเพียงรูปเดียวกับสามเณรอีกสามองค์เท่านั้นที่เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่ลำบากขัดสนจนปัญญาที่จะส่งลูกหลานไปเรียนในตัวเมืองได้เหมือนกับลูกหลานของชาวบ้านในสมัยนั้นอีกมากมายที่ไม่รู้หนังสือนังหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็เลยที่จะเรียนรู้วิชาชีพการหากินอยู่กับครอบครัวต่อไปแต่สาม,มเณนทั้ง3นั้นอยากที่จะเรียนรู้ก็มีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นก็คือนำไปฝากฝังไว้กับหลวงตาที่วัดอีกอย่างท่านจะได้ไม่เหงาเพราะสามมณรทั้ง3นั้นต้องซุกซนและ,ฉะเฉลียวฉลาดตามวัยทำให้หลวงตาท่านหัวเราะได้อย่างมีความสุขเพราะปกติชาวบ้านจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัดเข้าวากันมากนักเพราะต้องหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันทแทบจะไม่ได้หยุดพักงานบุญงานวัดอะไรก็จะไม่มีโอกาสได้จัดเหมือนกับวัดอื่นๆยังดีอยู่ที่ชาวบ้านยังช่วยกันส่บาาไมเคยขด สามเณรทั้งสาล่ำเรียนจนเริ่มอ,อ่านออกเขียนได้แม้จะยังไม่ค่อยจะคล่องนักแต่เรื่องท่องจํานั้นหัวดีความจำไวไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นบทสวดให้ศีลให้พรหรือแม้แต่พุทธาคมต่างๆที่หลวงตาท่านได้ถ่ายทอดให้ไม่เว้นแม้แต่การเข้ากรรมาฐานในระดับต่างๆด้วยจิตที่บริสุทธิ์และมั่นคงตามภาษาเด็กที่พลังจิตสมาธิและพุทธาคมขังที่ส่งผลให้กลายเป็นสามเณรอภิญญาไปได้ไม่ยาก ด้วยความสามารถและฉลาดซุกซนหลวงตาท่านก็ให้ความรับความเมตตาสอนทุกอย่างให้กับสามเณรทั้งสามจนหมดสิน้นที่เหลือก็คงจะต้องใช้เวลาฝึกฝนเพิ่มพูนกันเอาเองด้วยความซุกซนตามภาษาเด็กๆของสามเณรน,นี่เองชาวบ้านจึงมักจะเห็นเหตุการณ์ปแปลกๆเกิดขึ้นในวัดเป็นประจำแต่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์เลวร้ายอะไรต่างก็คิดว่าคงจะเกิดจากอิทธิฤทธิปฏิหารจากบารมีของหลวงตาเพราะต่างก็รู้ว่าก่อนที่ท่านจะมาจำวัดที่นั่นท่านเองก็เป็นพระป่าตุดงมาก่อน ออกตุดงและเข้าไปฝากตัวเป็นสิทธิเกจจิอาจารย์มาหลายต่อหลายที่เก่งกล้าไม่ว่าจะด้านไหนในสมัยนั้นและเป็นช่วงสมัยที่เกิดเหตุมีก๊กโจนชื่อดังหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่เข้ามาในเขตนั้นเพราะว่าเป็นพื้นที่กันดารห่างไกลจากความเจริญแม้แต่เจ้าหน้าที่จากทางการเองก็ไม่เคยมีใครเข้าไปเหยียบจ้าเข้าไปถึงเพราะว่ารอบด้านนั้นมีต่ปาก,กับเขาพวกมันจึงใช้เป็นฐานที่ตั้งค่ายเพื่อหลบซ่อนตัวโดยมีโจนร่วมก๊กเดียวกันรวม15คนมีเสือผ่าจอมโจนอาคมเป็นหัวหน้าก๊ก ด้วยชื่อเสียงความเฮี้ยมโหดของเสือผาดในสมัยนั้นต่างก็เป็นที่รู้จักกันดีแต่ผู้คนในแถบนั้นไม่มีใครรู้จักเพราะข่าวสารไม่ได้เข้าไปถึงมันตั้งค่ายอยู่ในป่าห่างจากหมู่บ้านที่วัดหลวงตาตั้งอยู่ราวๆสัก67กิโลเมตรแรกๆเสือผาดก็ได้ส่งลูกสมุนออกไปสำรวจหมู่บ้านในแถบนั้นสองหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านอยู่ไม่ถึง20หลังคาเรือนชาวบ้านล้วนแต่มีอาชีพเป็นผานล่าสัตว์ป่า พลานส่วนใหญ่นอกจากจะมีฝีมือในการใช้อาวุธล่าสัตว์แล้วยังมีวิชาคงไม่ได้ไปกวารเป็นที่รู้กันดีแถมยังมียุทธวิธีในการหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้สัตว์ป่าเห็นจะได้สะดวกในการที่จะล่ามันก๊กของเสือผาดจึงไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยลองเข้าไปดูลาดเราใกล้ๆกับหมู่บ้านที่หลวงตาท่านจำวัดอยู่ที่ส่วนใหญ่นั้นชาวบ้านจะมีอาชีพทำไร่ทำนาเพราะว่าพื้นที่นั้นลายรูปมากกว่ามีพลานอยู่เพียงไม่กี่คนก็ไม่ค่อยจะอยู่ในหมู่บ้านด้วย กลางวันก็จะพากันออกไปไล่เป็นนากันหมดจะเหลือไว้ก็แต่คนเท่าคนแก่และสัตว์เลี้ยงจำพวกหมูหมาไก่กา,กาซึ่งนั่นเป็นสเสบียงอาหารที่ก๊กของเสือผ่าต้องการเมื่อดูว่าแน่ใจแล้วปลอดภัยไม่มีใครที่จะสามารถต่อสู้ขัดขืนได้จึงส่งลูกสมุนเข้าไปในหมู่บ้านห้าหกคนในช่วงกลางวันแสกเพราะจะเหลือแต่คนเท่าคนแก่กับเด็กแต่พวกมันเข้ามายังไม่ทันจะเข้ามาในเขตของหมู่บ้านก็ต้องพากันตกใจเพราะดันมาเจอเข้ากับเสือลายพาดก่อนซะก่อน ก็เลยต้องพากันวิ่งหนีกระเจิงกลับไปพอเสือผาดรู้ว่าใกล้หมู่บ้านนั้นมีเสือแถมว่ามันยังมีเสืออยู่3ตัวด้วยกันถึงแปลกใจจึงได้แอบ,บเข้ามาสังเกตการณ์ด้วยตัวเองเพราะเกิดความสงสัยขึ้นมาหากว่ามันเป็นเสือทั่วๆไปชาวบ้านถึงอยู่กันมาได้ใครก็รู้ว่าเสือนั่นมันสามารถจะลากเอาคนออกไปกินได้ง่ายๆแต่ที่มันกลับมาอยู่ใกล้หมู่บ้านแบบนั้นน่าจะเป็นอาคมที่เกิดจากอาคมของผู้มีวิชาอาคมในหมู่บ้านเป็นแน่ด้วยความที่เสือผาดเป็นเสือร้ายในเรื่องของอาคมผู้หนึ่ง หากจะมีผู้เก่งกล้าไม่กี่คนในหมู่บ้านก็อาจจะต่อกรกันได้บ้างผิดกับหมู่บ้านที่เป็นพลานกันทั้งหมู่บ้านนั้นไม่กล้าที่จะเสี่ยงเมื่อเห็นว่าน,น่าจะมีผู้เก่งกล้าวิชาอาคมไม่ถึงสองคนแน่เสือผ่าก็พากันกลับเตรียมพร้อมที่จะบุกเข้าไปเอาสเสบียงด้วยการนำอากกสุนลงอาคมที่เคยใช้สู้กับเจ้าหน้าที่ที่มีอาคมเช่นกันจนสามารถที่จะหลบหนีการจับกลุ่มมาได้ทุกครั้งคาดว่าเสืออาคมทั้งสามคงจะไม่คนานมือของตนเองซึ่งก็เป็นสิทธิอาจารย์ที่มีชื่อเช่นกัน ปลุกเสกลงอาคมที่กระสุนปืนเพื่อจะจัดการกับเสืออาคมเรียบร้อยเสือผาดก็นําเอาเครื่องรางเคี้ยวเสือของตนจานอัขระลงที่หน้าผากของลูกสมุนทุกคนพร้อมกับอาคมสำทับเพื่อสยบเสืออาคมสามตัวนั่นไม่ให้มันทําอันตรายได้วันรุ่งขึ้นเวลาสี่โมงเช้าตามเลิกยามที่เสือผาดได้เลือกไว้ตามวิสัยของเสือร้ายที่ถือเลิกยามเมื่อจะทําการอะไรก็จะสําเร็จยกขบวนลูกสมุนมุ่งหน้าเข้าไปในเขตหมู่บ้านทันที เมื่อไปถึงยังไม่ทันที่จะเข้าไปก็เจอกับสามนเนรทั้ง3วิ่งเล่นกันอยู่ก๊กเสือผาดก็แปลกใจเพราะไม่รู้ว่าสามนเนรมาจากไหนแต่กลับไม่เห็นเสือแม้แต่ตัวเดียวก็เลยไม่อยากที่จะทำอะไรกับสามนเนรทั้ง3จึงได้พากันมุ่งหน้าเข้าไปโดยไม่สนใจแต่เมื่อเข้าไปใกล้าสามนเนรทั้ง3าจู่ๆร่างของสามนเนรก็กลายไปเป็นเสือทั้งหมดกระโจนวิ่งหยอกล้อก,กันไปมาเรากับเด็กที่เป็นตัวตนที่แท้จริงทำเอาก๊ก,กเสือผ่าแตกกระเจิงวิ่งหลบออกมาตั้งหลักกันวุ่น มีเพียงแค่เสือผาดที่ยกปืนสับไกลลั่นกระสุนเข้าใส่เสือทั้งสามเสือผาดเคยประจันหน้าต่อสู้กับเสือสมิงอาคมมาก่อนก็เลยไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรกระสุนระเบิดพุ่งออกไปเสียงดังสนัน่นเห็นลูกพี่ยิงลูกสมุนก็ยกปืนยิงตามเสียงดังสนัน่น แต่กระสุนปืนพวกนั้นแม้เสือผาดจะลงอาคมไว้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เสือสมิงสามเนนทั้งสามรู้สึกอะไรเพียงแค่หันมาจ้องมองกลุ่มของเสือผาดด้วยความสงสัยเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ยิ่งพากันยิงไม่หยุดจนเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วจากที่สงสัยก็กลายเป็นอยากจะหยอกล้อด้วยสามเณรในร่างของเสือสมิงทั้งสามก็พุ่งเข้ามาขย่ำเบี่ยงร่างของคนพวกนั้นไปมาเรากับของเล่นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแต่อย่างใดเสือผาเห็นท่าไม่ดีก็ชักอาีุธอาคมของตนเองที่เอวออกมากระซ ו กเข้าไปที่ร่างงงขออหนนึ่ใเสสืมิง แต่มันเหมือนกระซวกเข้าไปกระทบหินไม่มีผิดก็เลยถูกเสือขย้ำเข้าที่แขนเลี่ยงกระเด็นไป่าทางของเสือสมิงทั้งสามดูน่าจะสนุกกว่าจะดุร้ายขย่ำคนนั้นตะปบคนนี้เรากับตะคุบหนูจนพากันสบักสบอมกันไปหมดแต่ไม่ได้ทําให้ใครบาดเจ็บหรือว่ามีบาดแผลอะไรแค่นั้นก็ทำเอาลูกสมุนของเสือผาดลนลานพากันวิ่งหนีกันไปจนหมด แม้แต่เสือผาดเองแต่จู่ๆสามเนรเสือสมิงก็ข้าบเอาร่างของเสือผาดลากกลับไปด้วยเสือผาดพยายามดิ้นรลนแต่ไม่สามารถที่จะหลุดรอดไปได้จนไปถึงที่วัดก็ปล่อยเสือผาดไว้ตรงหน้าของหลวงตาที่นั่งกรรมาฐานอยู่เสือผาดหมดเลี้ยวแรงที่จะทำอะไรได้อีกต่อไปเลือเหมือนจะขยับตัวและพูดไม่ได้หลวงตาท่านลืมตาและยิ้มให้ก่อนจะเทศนาให้เสือผาดฟังอยู่ร่วมชั่วโมงเสือผาดจำต้องฟังเทศนาอยู่แบบนั้นจนจบเพราะทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านั้น เทศนาจบหลวงตาท่านก็ได้พรมน้ำมนต์ไปที่ล่างของเสือผาดก่อนจะฟาดเข้าไปด้วยไม้เลียวที่ล่างของเสือผาดเพื่อเรียกสติเสือผาดถึงกับสะดุ้งเฮือกลองลั่นด้วยความเจ็บปวดรอยไม้เลียวไหวถึงกับไหม้เป็นรอยดำรู้ตัวได้ทันทีว่าอาคมหรือแม้แต่หนังที่ว่าเหนียวของตนที่มีถูกน้ำมนต์ของหลวงพ่อท่านถอนออกไปจนหมดสิน้นเสียงหลวงตาท่านเอ่ยปากขอบิณฑบาตว่าต่อไปขอให้กลับตัวกับใจเลิกเป็นโจรเสียจะได้ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างการรมเพิ่มเข้าไปอีก พราะท่านดูออกว่าเสือผาดนั้นไม่ได้มีจิตใจโหดเหี้ยมอมเหตุมาแต่เดิมเพียงแต่โชคชะตาชี้นําให้ถูกข่มเหงลังแจจนต้องไปหาของดีติดตัวและนําพาให้ต้องกลายไปเป็นโจรร้ายด้วยความจําใจถ้ากลับตัวกลับใจได้ก็จะกลายเป็นคนดีเหมือนคนทั่วไปเมื่อได้ฟังเทศสาและถูกถอนอาคมออกจนหมดสิน้นเสือผาดก็ต้องยอมรับปากกับหลวงตาด้วยความเต็มใจทรัพย์สินที่เคยปล้นมา,มามากมายก็พอแล้วพอที่จะเอาไปตั้งตัวและช่วยเหลือผู้อื่นได้ต่อตอไป ไม่พูดอะไรให้มากความเพราะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกราบหลวงตาออกไปจากวัดทันทีก่อนไปก็ยังเห็นสามเณรทั้งสามพากันวิ่งเล่นอยู่ที่ลานวัดตามภาษาเด็กเสือผ่าสั่งให้ลูกสมุนแยกย้ายกันกลับตัวกลับใจทุกคนก็เชื่อฟังและนับถือเสือผ่าเรากับพ่อคนหนึ่งไม่มีใครย้อนกลับไปเป็นโจรอีกเลยนำทรัพย์สินที่แบ่งกันได้แยกย้ายกอกไปตั้งหลักปักฐานกันคนละที่เหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งที่มีเสียงปืนดังสนั่นลั่นไปหมด กับไม่มีชาวบ้านคนใดได้ยินเลยแม้แต่คนเดียวเห็นแต่สามเนนทั้ง3วิ่งเล่นกันไปมาบางครั้งก็เห็นเสือสามตัววิ่งหยอกล้อกันอยู่ในวัดทําให้ชาวบ้านเข้าใจกันว่านอกจากในวัดจะมีสามเนนแล้วหลวงตาท่านก็ยังเลี้ยงเสือเอาไว้ด้วยแต่เข้าใจว่าเป็นเสืออาคมหรือเรียกกันว่าเสือสมิงอาคมเพราะมันจะไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นแน่กลายเป็นตำนานเสือสมิงที่วัดป่าขอนแดงที่เห็นกันอยู่เป็นประจำในสมัยที่หลวงตาท่านยังไม่มรณาภาพนั่นเอง